มีฟุตบอลด้วย
ไม่สำหรับลูกค้าแบบมาโต๊ะใหญ่
ยัง แกงเลียงนะคะทุกคนมันจะเข้ากันไหมเนี่ย นี่ $5 ทางเข้าเป็นเซเว่นเลยนะคะ เราอยู่บนถนนมิตรภาพนะคะ เส้นทางนี้ก็หวาดเสียวดีนะคะ แต่ว่าวิวสวยๆค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะพักที่สระบุรีนะคะ แต่เวลาเหลือเยอะเลยนะคะ ก็เลยมุ่งหน้าไปโน่นเลย นครปฐมนะคะ จะได้ใกล้ๆปลายทางหน่อยนั่นเองค่ะ
Interesting. Top lane's closed for bridge.
สวยสวยสวย
They're building the bridge. That's why.
ถึงนครปฐมก็ยังไม่มีที่พักนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้จองไว้ แต่ก็ยังมีเวลาเหลือเฟือนะคะ เพราะเนื่องจากว่าถึงเร็วเนาะก็ขับรถวนหาที่พักกันนะคะ สิ่งแรกก็คือที่พักติดถนนใหญ่ 2 ก็คือใกล้พระปฐมเจดีย์3ก็คือใกล้ร้านอาหารนั่นเองค่ะ และเราก็เข้าพักที่โรงแรมเซนต์โฮเทลนะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่ติดถนนสายหลักนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านอาหารชื่อดังด้วยค่ะ อันนี้ราคา 1,100 นะคะ
No, we'll keep going straight on here. Keep going along this road to get to so we can go down to
เนี่ยค่ะทุกคน
Yeah, that's no worries.
ที่วางของเพียบเลยนะคะ เซนต์โรงแรมเซนต์
Somehow I thought we'd get there
นครปฐม
when
เตียงก็เป็น king size นะคะ อันนี้ไม่เน้นวิวนะ มาแบบไม่ได้จองด้วย ว่าจะไปนอนที่สระบุรี แต่เห็นยังนั่นๆอยู่ ยังไม่ค่ำแฟนก็เลยขับมายันนี่เลย มันก็เลย <laughs> มา book มาถามเอาเลยอะค่ะ เดินมาถามเลยว่าห้องว่างไหมพอห้องว่างก็จัดเลย สัมภาระเยอะมาก ทริปนี้อยู่ประมาณ2 สัปดาห์ค่ะ คือมีบาร์มีร้านอาหารด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โรงแรมเซนต์โฮเทลนะคะ นี่ก็เป็น coffee shop ติดถนนใหญ่เลยนะคะทุกคน 31 องศา ว่าไม่หนาวมากไม่ร้อนมากกำลังดีเลย เซนโฮเทล เป็น Hop Inn นะคะ เข้าไปข้างในเป็น Hop Inn
Yeah, the hop in is about 890 baht or something. Oh, good size spread.
Yeah, big one too. Good. มีฟุตบอลด้วย จอเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน
Saw these two things there.
โอ้ that one shop ร้านเสริมสวย ไม่ใช่สิ ร้านขายเครื่องสำอางแล้วก็เสื้อผ้าอยู่หน้าโรงแรมเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ Sorry.
That hamburger filled me up at lunchtime. Get away from music.
โอเค แฟนพี่ธนัทเขาก็จะไปเลือกนั่งทางเนี้ยค่ะ ด้านหน้า แต่ปรากฏว่าเขา set up เก้าอี้
เป็นซุ้มใหญ่ครับ
อะไรนะคะ
มันจะเป็นซุ้มใหญ่8 ท่านนะครับ
อ๋อ ก็ยืนต่อรองราคากันอยู่นานเหมือนกันนะคะ แต่ก็เกรงใจอ่ะ เพราะว่าเขา set up เก้าอี้ไว้จะไปนั่งสองคนก็กระไรอยู่อะเนาะ ก็อาจจะทำให้น้องเสียเวลานะคะ เราก็เลยเลือกมานั่งฝั่งขวาเนี้ยค่ะ ตรงนี้โอเค
คนก็เป็นด้านหน้า
โอเค โอเค อีไปเดินฝั่งโน้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เขาจัดเป็นเซตใหญ่อะค่ะ นั่ง8คน คนละพันละพันละพัน ก็8,000น่ะ คนละพัน เออ แล้วก็จะกินพวกกุ้งพวกอะไรเหมือนเป็นเหมารวมอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้ไปนั่งนะคะ ก็เราก็เลยมานั่งนี่กัน ก็ดีเหมือนกันร้านตรงนี้ก็ดีค่ะ เนี่ย ตาปีเตอร์สั่งขนมจีน เราก็สั่งข้าวสวยกับปลาช่อนผัดกะเพรานะผัดชาค่ะทุกคน ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ แกงกุ้งนะคะ แกงเลียงกุ้งสดนะคะ ซัดแล้วคนนี้ <laughs> ดูดนิ้วอีกต่างหาก <laughs> นี่ ลูกกู เนี่ย
Oh, it's a different curry prawn, that's for sure.
Be careful hot.
Yeah.
Oh, oh, oh.
Very hot.
You have to use it one.
So this is
That one is it. Okay, be careful. โอ้โห
We got that knife. Oh, there's knife.
นี่ ขนมจีน กินขนมจีนกับแกงเลียงนะคะทุกคนมันจะเข้ากันไหมเนี่ย ฝรั่งปรุงเองนะ ไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้บอกด้วยก็หมอนเหีย โอเค จะกินคนเดียวไง There are many in our garden. แกงเลียงกุ้งสดนะคะ มีกุ้งกี่ตัวเนาะนี่ แล้วก็ปลาช่อนนะคะ วันนี้เมนูปลาค่ะทุกคน ฝรั่งซัดแล้ว บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็น โรงแรมที่เราพักประมาณ2นั่นไง เจอแล้วนะเห็นจอ โปรเจคเตอร์เนี่ยค่ะ โรงแรมที่เราพักนะคะทุกคน ไม่ไกลเลยค่ะ หนึ่งคืนที่นครปฐมประทับใจแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้ว ค่ะ โรงแรมที่เราพักอยู่ จอโปรเจคเตอร์อย่างจอใหญ่เลยกำลัง ดูฟุตบอลกันอยู่นั่น ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ติดติดกันก็เป็นฮอปอินนะคะ แล้วก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นที่เห็นนั่นแหละค่ะ ทีนี้ฝั่งนี้มันจะเป็นร้านขายของนะคะ ฮานาเนี่ยค่ะ เป็นพวกเสื้อผ้าด้วยของฝากด้วยนะคะ ตรงข้ามกันเลย เย่ฮานา แล้วก็อันนี้ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้า เนี่ยค่ะทุกคน $5 ปีเตอร์ <laughs> นี่ $5 โอ้ look have a look over there โอ้ยแต่กระเป๋าใบละ150 บาทนะคะ
Thailand is baht, not dollar.
$5 นะคะทุกคน เออมันก็ไม่แพงนะ $5 แถม ลองได้ด้วยอ่ะ โอ้ถ้าอยู่นานอีกหน่อยแล้วเสร็จเลย อยู่แค่คืนเดียวนะอ้าวตาปีเตอร์เดินเตลิดโรงแรมละ
Probably 7-Eleven.
อ๋อ ไปบาร์ด้วย ไปเซเว่นด้วย โอเค อ๋อ buy the coffee ที่ห้องเราไม่มี coffee นะทุกคน ห้องมันเต็ม เราก็เลือกได้ชั้น2เนี่ยค่ะ Hop Inn นี่เลย แล้วก็เซเว่น Hop Inn ก็ทางเข้าเซเว่นเลย Hop Inn ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะคะที่พี่ธนัท อยากมาพักอ่ะ เนี่ยค่ะ หน้าเซเว่นของขายเพียบ นี่ก็เป็นร้านเบียร์สิงห์ อ๋อ มาร้านนี้เหรอ เนี่ยค่ะ Hop Inn ทางเข้าเป็นเซเว่นเลยนะคะ Bar or not?
Right, restaurant.
Restaurant อ๋อ งั้นเราก็เข้าเซเว่นกัน หาซื้อกาแฟกันค่ะ แค่อยากจะเดิน แค่อยากเดินผ่าน ยามค่ำอันนี้ร้านอาหารนะคะปีเตอร์เนี่ย Restaurant. You want to sit here? Okay. Yeah, เนี่ย reception อ๋อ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  โอเค